ชนาธิป สรงกระสินธ์ห้องเครื่องทีมชาติไทยออกมาประกาศชัดกับกระแสข่าวลือที่จะโบกมือลาคาวาซากิฟรอนตาเลโยกซบทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีก เมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางช้างศึกทีมชาติไทยออกมาประกาศชัดกับกระแสข่าวลือที่จะโบกมือลาคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมดังในศึกเจลีกลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นโยกซบทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีก โดยที่มีเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวไปร่วมทีมหลังยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปยังสโมสรต้นสังกัดของนักเตะแล้วล่าสุดนายเอกชัยรัตน์กลุ่มไหมแฟนบอลตัวยงของทีมชาติไทยได้โพสต์คลิป จังหวะที่ทางเมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์พูดถึงอนาคตของตัวเองล่าสุดหลังมีข่าวลือย้ายกลับมาเล่นในไทยว่าถ้าจะให้พูดตรงพูดตรงคือผมยังเป็นนักฟุตบอลของคาวาซากิฟรอนตาเล่อยู่ถ้าจะให้ผมพูดอะไรที่มันมากกว่านี้ก็คงพูดไม่ได้เพราะสัญญาผมก็ยังอยู่กับทีม สำหรับเมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์มีโปรแกรมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน 2 แมตช์ในวันที่ 16 มิถุนายน 2566 พบกับทีมชาติไต้หวันที่สนามกีฬาแห่งชาติเก่าส่งเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ฮ่องกงพบไทยที่ฮ่องกงสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย